สี่หนึ่งรับสี่สิบบาทแล้วก็จะมาปีต่อไปนะคะเอาถุงนี้ละกันถุงนี้เปลี่ยนอ๋อสี่สองได้เลย สิบบาทปีสองห้าสี่สองนะคะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท เหรียญสิบบาทสองห้าสี่สองค่ะสตังค์ทอนเนี่ยค่ะนะคะอันนี้เข้ามาจากตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดน้ำหยอดเครื่องซักผ้าเขาทำเขาทำตู้อะค่ะทำตู้ที่เอาไปไว้ตามหอตามสถานที่ต่างๆนะคะแล้วครบวันนั้นวันนั้นเขาก็จะไปไขมาอะไรเงี้ยมาแล้วก็มารวมแล้วก็นับ แยกนะคะแล้วก็เอาไปคืนกรมไปแลกเป็นแบงก์อะค่ะแลกเป็นธนบัตร ที่กรม ก็ประมาณนี้ นะคะแล้วแล้ว ก่อนที่จะไปแลกนะคะเขาก็จะคัดเอาเหรียญสิบบาทกับห้าบาทไว้เลือกสิบบาทเขาก็จะเอามาดูพศที่ป้านาถรับซื้อค่ะบางบางพศป้านาถไม่ได้รับนะคะแล้วก็เหรียญวาระต่างๆตอนนี้ป้านาถก็ไม่ได้รับเขาก็แยกไว้ค่ะเขาก็บอกว่าเก็บไว้ก่อนไม่แน่อาจจะ มีราคาหรือว่าถ้าป้านาถรับซื้อเขาก็มีนะคะมีมีมีแยกไว้ เยอะเลยค่ะอย่างสี่ศูนย์ สามเก้า อะไรประมาณเนี้ยค่ะสามหก ที่ป้านาถยังไม่รับนะคะเขาเขาแยกไว้เขาบอกแยกไว้รอ <laughs> รอรอว่าสักวันนึงป้านาถจะรับ หรือไม่ก็เก็บไว้เองก็ได้นะคะเป็นอะไรที่หายากแล้วอะค่ะเริ่มหายากเขาบอกไม่มีนะหายากจริงๆค่ะขณะเขาทำทำเหรียญผ่านมือวันละเป็นเป็นหมื่นหมื่นเหรียญนะคะเขายังบอกเลยว่าหายากค่ะนะคะสิบบาทปีสี่สองค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ อ่าดูต่อ อ่านี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งหล่นเหรอ โอเคอันนี้อะไรเอ่ย